<laughs> พี่ก็แก่แล้วทำไมถึงต้องถ่ายคลิปทุกวันไม่เบื่อหรอ พี่ทำงานค่ะ พี่ทำมาหากินค่ะ แก่แล้วยังไงหรอ ลงคลิปไม่ได้หรอ แก่แล้วทำไมอะ แก่แล้วลงคลิปไม่ได้หรอ แก่แล้วมันก็ยังต้องทำมาหากินอยู่นะ ถ้าหยุดลงคลิปหยุดทำงานก็ไม่มีกินนะคะ พี่เอาเงินซื้อข้าวนะคะ พี่ไม่ได้แบบเอาใบไม้ซื้อข้าวนะจ๊ะ จริงๆ เนี่ย พี่นั่งขายครีมเนี่ย แล้วพี่ก็ไม่เคยไปว่าอะไรน้องเลยนะ คำว่าแก่เนี่ยมันจุกนะ พี่แก่ขนาดนั้นเลยเหรอ หืม ฉันแก่ขนาดนั้นเลยเหรอจ๊ะ <laughs> ไม่เป็นไร ใจเย็นๆ แม่ค้าต้องใจเย็นๆ น้ำ <laughs> ตาจะไหล ฉันรู้ว่าฉันแก่ แต่ฉันก็ขยันนะจ๊ะ ฉันแก่แต่ฉันก็มีไฟนะจ๊ะ ที่สำคัญฉันแก่แต่ผิวฉันไม่แก่นะจ๊ะ เพราะฉันใช้ไวแลบจ้ะ คนที่ว่าหาเงินเองได้ยังคะ เออ เอาสิ <laughs> ไม่เป็นไร น้องคงว่างแหละ ปล่อยให้เขาแบบได้มาเล่นกับพี่เถอะ ดีกว่าเขาต้องไปหาเรื่องคนอื่น พี่จะรับไว้เองค่ะ ไม่เป็นไร พี่รับไว้เอง ไม่เป็นไร <laughs> พี่รับไว้เอง โอเค มา โอ๊ย ทำไมขนมันลุกขนาดนี้ ฉันต้องไม่รู้สึกอะไรดี จริงๆ จริงๆ ปากบอกไม่รู้สึกอะไร ฉันก็ต้องไม่รู้สึกอะไรสิ ทำไมมันรู้สึกวะ ทำไมมันถึงต้องรู้สึกด้วยวะ เนี่ยเมื่อพอเราส่องกระจก มองดูในคลิป เราก็ไม่ได้แก่จริงๆนี่หว่า แต่ตัวเลขมันไปแล้วไง มันหลอกอะไรใครไม่ได้แล้วไง แล้วก็ย้ำจังเลย แต่ใช้ครีมตัวนี้แล้วนะคะ ผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะ ใครที่แบบว่ากลัวแก่นะคะ ทุกคนเราก็จะต้องป้องกันไว้นะคะ ก็คือ ใครที่แบบกลัวแก่กลัวเหี่ยว อย่าถือสาเขาสติไม่ดี คนที่ด่าพี่เฟิร์สแล้วมันหาเงินได้ยัง อายุไม่เกี่ยวใส่เดียวใส่ได้อยู่ แต่ทำไมมันรู้สึกวะ ต่อให้มันจะเป็นคำพูดที่กำลังใจ แต่ทำไมมันรู้สึกวะ ทำไมมันจุกวะ น้ำตาจะไหลอีกแล้ว โอ้ย ทุกคน เอ้ย ชีวิต ไม่เป็นไรเลย สู้ๆไปด้วยกัน ใครจะมาว่าอะไรพี่เออช่างมันเถอะ ทำไงได้อะ เรามันต้องยอมรับอะนะ ทำไมมันรู้สึกวะ ทำไมพี่ต้องรู้สึกด้วยวะ คนที่ว่าเป็นอะไรพี่เขามากปะ พี่เขาไม่ได้ทำอะไรให้ อายุไม่เกี่ยวใส่เดียวได้หมด เออ โอ้ย ชีวิต หน้าเด็กเหมือนอายุ 31 เลย เฮ้ย ทำไมพี่ถึงจะร้องไห้วะ ทำไมถึงอ่อนแอจังเลยวะ คือเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่กลัวแก่แล้ว พอใครมาพูดถึงเรื่องแก่แล้วเป็นงี้ทุกทีเลยอะ เป็นไรอะ เฟิร์สมึงเป็นไรอะ เออ พี่เป็นไรอะ หน้างี้ ว่าเด็กเหรอ ทำไมใครพูดอะไรเรื่องแก่ไม่ได้เลยอะมันสะเทือนจิตใจอะ รู้แล้วว่าแก่จะมาย้ำทำไมอะ รู้แล้วว่าแก่จะมาย้ำทำไมนักหนา รู้แล้วว่าแก่ เฮ้ยขายครีมอยู่นะเว้ยพี่พยายามเข้มแข็งแล้วนะ แล้วเดี๋ยวพอร้องไห้ทุกคนก็จะมาบอกว่าร้องอีกแล้ว พี่พยายามเข้มแข็งแล้วนะ ขอโทษค่ะทุกคน รู้แล้วว่า เดี๋ยวขอบอกก่อนว่าร้องทำไม คือเหมือนกับประมาณว่า <laughs> พี่อะเป็นคนที่แบบตั้งแต่เด็กๆแล้วอะที่แบบเหมือนประมาณว่าเป็นคนที่กลัวแก่ใช่ปะแล้วพอมาถึงวันหนึ่งอะเราอายุ41เราแก่ด้วยอายุอยู่แล้วใช่ปะ แล้วความที่แบบว่าไอ้เรื่องแบบพยายามร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้พยายามนะมันเป็นนิสัยแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ปะแล้วพอคนมาว่าเราอะแบบพยายามเข้มแข็งแล้วพยายามมองข้ามมองผ่านอะแต่ทำไมมันเจ็บวะทำไมมันรู้สึกวะทำไมมันจุกวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ พี่ก็พยายามไม่สนใจแล้วอะแต่แม่งแบบพอเวลาเราอ่านไปเจออะมันก็รู้สึกสะเทือนจิตใจอะทั้งที่แบบเรารู้ว่าเราแบบเฮ้ยอย่าไปสนใจนะอย่าไปสนใจนะอย่าไปสนใจนะแต่แม่งพิมพ์อยู่นะแล้วเราก็รู้ด้วยนะว่ามันปั่นเราเราก็รู้ด้วยนะว่ามันปวดเราอะไรเงี้ยเรารู้ทุกอย่างเลยนะเว้ย <laughs> แต่แบบเอ้ยขอโทษนะทุกคนขอโทษนะทุกคนขอโทษจริงๆ